ไก่เขาเลย ดูเขาเรียกแล้วนะทุกคน ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวนะ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย หายโดนหน้าต่อตาเฮ้ยมันไหนวะ เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนหาย ไปไหนวะ เฮ้ยนู่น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  เฮ้ย ทุกคนใช่ไหม ทุกคน เจอเดี๋ยวหัวนะทุกคน เจอไหมทุกคนนั่นนะ นั่นนั่นทุกคนเจอไหมนั่นนะ ไอ้หมอผี ใช่คนนี้ป่ะที่ เคยเจอผมทำร้ายนะผมว่าไม่ใช่ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนรวมทั้งพี่ซีด้วยครับผม ในค่ำคืนนี้มันเป็นโลใหม่สำหรับผมแล้วก็ ไม่มีใครรู้นะครับผมคือว่าตอนนี้ เขาบอกว่าจะมี ผู้หญิงหรือว่าอะไรที่แบบว่า ถูกตัดคอแล้วก็ซึ่งเขามาถวายให้กับเขื่อนแห่งหนึ่งนะทุกคนและตอนนี้ผมอยู่ใต้สปริงเวย์นะทุกคนและโลนี้น่ากลัวมากเขาบอกจะมีอย่างกับซึ่งจะมีคนคุมเขาบอกว่าเป็นหมอผีหรือว่าอะไรนะเขาบอกเขาเจอนะผมขาวแล้วก็ เขาจะมีมูลสมุนเขาจะมีทั้งผู้หญิงทั้งเด็กทั้งอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่ในค่ำคืนนี้ผมมาคนเดียวผมมาพิสูจน์ดูความจริงครับผมและตอนนี้ผมก็เพิ่งได้เอาของดีแล้วก็จะมีหุ่นของผมด้วย แล้วก็มีทั้งหนังกระติกเตรียมพร้อมหมดนะทุกคน และในค่ำคืนค่ำคืนนี้ ผมไม่ได้มาท้าทายสิ่งใดๆแค่มาพิสูจน์ดูว่าที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแล้วก็หรือว่าจะเป็นอาจารย์คนนี้ผมเคยฝันนะหนีกลับมาฝั่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ซึ่งมันเป็นเขื่อนใหญ่เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ใน มาเป็นสปริงวีนที่ลงมาอย่างนี้นะเอาอันนี้ผมไม่อยากจะคุยเยอะ พี เอส ซี หรือว่าเพื่อนๆป้านาบางคนบอกว่าอาจารย์ดุงคุยเยอะผมไม่อยากจะคุยเยอะเราไปกันดีกว่า ไป นี่นะทุกคน ยังไม่ทำลายกล้องก็นี่ทุกคน ซึ่งเป็นสปริงวีนะทุกคนนี่ แล้วก็ซึ่งเขาจะถวาย ไฟแช็กเขาจะบอกว่าเนี่ย ทวนจะไหม ลูกแกทักแล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้นวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันจะเกิดอะไรนะในค่ำคืนนี้ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมมาคนเดียวแล้วก็มาไกลมาก ไม่เป็นไรจะมาพิสูจน์เขาบอกจะมี ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหรือว่าอะไรไม่รู้นะชาวบ้านก็เล่าให้ผมบางคนเล่าอีกอีกอย่างหนึ่งบางคนก็เล่าอีกอย่าง เนี่ยนะทุกคนมาเป็นสเปงเวนะขึ้นไปนู่นนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่ทุ่ม สี่ทุ่มไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ตอนนี้ เราตระเวนดูให้ทั่วอาณาจักรเลยไม่รู้ว่าจะอยู่บริเวณไหนบางครั้งนะ ไม่รู้ว่า เขาน่าจะถวายกับหัวมนุษย์นะทุกคนเขื่อนนี้ทุกที่นะเขาจะใส่หัวมนุษย์นะ เราจะตามไปดูก่อน เพราะตอนนี้มันก็สี่ทุ่มแล้ว นี่แหละอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีความจริงนะทุกคนเราต้องตามล่ากันขึ้น ตรงนี้ เสียงเหมือนหมาหอนวะ เดี๋ยวมันจะนะ ทุกคนจะไปนี่คือสเปงเวงหรือว่านี่นะ ไม่เป็นไร เสียงอะไรวะ เสียงมาจากไหนวะ โอ้โห เสียงมาจากไหนวะ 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 เฮ้ย ขาย มันตาหรอ เสียงมันจากไหนวะตามหาก็ไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครวะใครวะ ทุกคนใช่ไหม เดี๋ยว ส่งมือเลย เฮ้ยใช่วะ มากวางมือเรียกเราใครวะ หรือว่าจะเป็นอาจารย์ที่เล่นมนต์ดำหรือเปล่านะ หรือว่าตัวเดียวกันที่ผมไปทำร้ายเขาหรือเปล่านะ จะไปนอน นอนนะทุกคน ไหนโอ้มึงเพลอ มันกลัวมึงเรียกไว้ดู อุ้ยไม่เจอใบหน้าเลยเว้ย อุ้ยอย่างกับผู้หญิงเลยนะทุกคน ทุกคนใช่ไหมคนมือเรียกผมตลอดเลยนะ มาได้หรอ สวัสดีครับ ผมมาดีนะ หรือว่าจะเป็นอาจารย์ที่ผม อาจารย์เล่นมนต์ดำหรือเปล่าวะ ผมดูหุ่นแล้วไม่ใช่นะทุกคน ดูกล้องก็อาจจะมัวขึ้นมาพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะ สวัสดีครับ เราจะไปใกล้ๆเขาเลย ดูเขาเรียกแล้วนะทุกคน ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวนะ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยหายโดนหน้าต่อตาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน หาย ไปไหนวะ เฮ้ยนู่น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  เฮ้ย ทุกคนใช่ไหม ทุกคน เจอเดี๋ยวหัวนะทุกคน ใช่ไหมทุกคนนั่นนะ นั่นนั่นทุกคนใช่ไหมนั่นนะ ไอ้หมอผี ใช่คนนี้ป่ะที่ เคยเจอผมทำร้ายนะผมว่าไม่ใช่นะ ทำไงดีวะจะขึ้นไป ให้ พี เอส ซี เห็นจะๆเลยที่มันก็สูงมากเลย ดูทุกคน ผมต้องขอโทษได้ส่งได้ขนาดนี้แล้วมันอยู่ ขับบนนู่นนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะหาวิธีฝั่งไหนขึ้นไป ตุ๊กแกตุ๊กแกก็เริ่มทักอีกอะ ทุกคนเมื่อกี้หายต่อหน้าต่อตานะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาวิธีไหนขึ้นไปดูนะ เอาเลยทุกคน เราจะเดินลงไปนู่นไกลเหมือนกันนะ อยากจะไปดู ดูดิ มันจะหนีไปไหนวะ ไหนวะ ทางขึ้น โอ้โหลกอะไรทางนี้ มีคนมาแกล้งเราหรือเปล่า เฮ้ย ไหนวะ แกก็ทักอีก เสียงอะไรวะ อยู่บริเวณไหนวะ เก่งจริงออกมา ทุกคนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลยนะ โอ้ยทุกคน มีเสื้อผ้าเก่าๆด้วยวะ หรือว่าจะเป็นคนที่เขาทำร้ายแล้วก็เขามาทิ้งหลักฐานไว้นะ นี่เลย เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย เอาเฮ้ยขับไปนู่นแล้ววะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ที่สูงขนาดนี้มันจะไปได้ไงวะทุกคน โผล่ขึ้นมานู่นอีกแล้ววะ ทุกคนจะซูมให้ดูเลย ทุกคนจะไปนั้น หรือว่าจะเป็นอาจารย์ที่ผมเคยทำร้ายนะดูเขาเรียกผม ทุกคนแล้วก็จะมี ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรมันเป็นอะไรนะ ทุกคน มันจะแค่ไหนวะ ตามไปดูอีกรอบ มันหลอกล่อเราให้หลอกล่อได้ อาจารย์ เอ้าเฮ้ยทางไหนวะ ผมว่าน่าจะเป็นคนที่เล่น พวกของเขาหรือเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้นะต้องขอโทษพี่พีเอสซีทุกคนด้วย นะ กำลังตามหาความจริงให้อยู่ ทุกคน มันอยู่ตรงนั้นเลย แล้วตอนนี้ ทุกคนไปนะ เมื่อกี้มันอยู่นี่นะทุกคนที่สูงมากเลย มันหายไปไหนวะ ดีครับ จะเป็นหมอผีที่เล่นมนต์ดำคืนหรือเปล่า ถ้าใช่ออกมาต่อสู้กับผมหน่อยเร็ว เก่งจริงออกมา วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยนะทุกคน กองดินก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม หุย หุยนี่นี่ นี่ทุกคนเราจะไปให้ใกล้เลย มันเร็วนะทุกคน สี่ห้าทุ่มแล้วมันทำอะไรตัวเนี้ย หรือว่าเป็นอาจารย์ มิดอยู่นะวะ เป็นคนมาแกล้งหรือเปล่าฮะ เฮ้ย ฟันยังไม่เป็นไรวะ นะโมพุทธายะ ทุกคน ไม่เป็นไร จะเจอของอาจารย์ใช่ไหม เฮ้ย มินไม่ได้เรื่อง ของที่อาจารย์ให้มาไม่ได้เรื่องหรอ โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกเคยนับถือหรือว่าอาจารย์ที่ ผมบูชามีดเล่มนี้ขอให้ในค่ำคืนนี้ ถ้าเป็น พวกหมอผีหรือว่าอะไรนะมันต้องโดนแน่ๆฟัง อุ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนมันอยู่ข้างบนนู่นทำไงดีวะ ดูทุกคนมันบาดเจ็บเลย ทางไหนวะ เนี่ยทุกคน โอ้ยจะขึ้นไงดีวะ ต้องขอโทษพี่พีเอสซีทุกคนก่อน ฮึบ ขึ้นไม่ได้วะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย ไหนวะ มันไหนวะ หายไปไหนวะ ทุกคนมาเก็บ บนอยู่บริเวณนี้เลยนะ ไอ้หมอผี มันน่าจะเป็นหมอผีนะทุกคน น่าจะเป็นตัวที่ผมเคยทำร้ายแน่ๆเลย ตัวที่ผมเคยทำร้ายมันจะมีรอยสักหรือว่ามีอะไรไอ้นี้ไม่มีเลยนะ หูยเสียงเสียง เสียงมันจากไหนวะ เอาทุกคนในค่ำคืนนี้ มันอยู่ไหนวะ ไอ้หมอผี ทุกคนเมื่อกี้ผมฟันอยู่บริเวณนี้เลยนะ ผมรู้สึกว่ามีดของอาจารย์ที่ผมเคยใช้น่าจะอาคมไม่ค่อยดีแล้วนะทุกคนวิชาอาคมน่าจะเสื่อมแล้วนะผมต้องไปให้อาจารย์ปลุกเสกใหม่แล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้ เชือกที่จะไปจับสมิงเลยนะ แต่ว่าหุ่น ภาพยนตร์หรือว่ามันไม่ใช่หุ่นนะอาจารย์บอกว่ามันเป็นแค่รูปปั้นธรรมดา หายไปไหนแล้ววะ เออกี่ทุ่มละ ห้าทุ่มกว่าแล้วเนาะเอาละครับทุกคนตอนนี้ ผมตามหาความจริง ซึ่งชาวบ้านเขาไม่กล้ามาอีกเลยนะ ทุกคน เหมือนกับมาเป็น หุ่นเลยวะ ดูอย่างกับมีหัว เฮ้ย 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 ทุกคนสังเกตดูดีๆนะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เก่งจริงออกมา แล้วตุ๊กแกก็ร้องดีแล้วเกินนะคืนนี้ ไอ้ตุ๊กแก เอาละครับพี่พีเอสซีทุกคนหรือว่าป้านาตอนนี้ผมซึ่งได้เจอกัน ได้เจอเต็มเต็มตาเลยนะแล้วก็ หายต่อหน้าต่อตาแล้วก็ผมซึ่งได้ใช้มีด ซึ่งได้ฟันเขาเลยนะและตอนนี้ ผมไม่เจอแล้วนะได้ยินเสียงแค่ตุ๊กแกแต่ว่าผมจะไปตามล่าไม่รู้ว่าตามล่าที่ไหนแล้ว ไม่เป็นไรโอกาสหน้ามันต้องมี ผมรอแค่อาจารย์เอาเชือก ที่ อาจารย์ปลุกเสกนะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าเขาต้องใช้อาจารย์เจ็ดคนแล้วก็เจ็ดวัดหรือว่าเจ็ดอะไรไม่รู้เขาบอกว่าแต่ตอนนี้ยังไม่ครบเพิ่งได้อยู่ห้านะเหลือแค่สองคนนะเขาบอกอาจารย์ที่เก่งๆแต่เขาบอกว่าเขาจะ เขามีเพื่อน ที่ไปอยู่ประเทศเขมรนะเขาบอกว่าอาจารย์ของเขาเหมือนกันนะรู้สึกเหมือนกันแต่ว่า เขาบอกเขาต้องการคนนั้นกลับมาอีกคนนะเพราะที่ว่าปลุกเสก เชือกที่จะจับสมิงหรือว่าพวกดวงวิญญาณทุกที่นะ และในค่ำคืนนี้ผมต้องขอโทษพี่พี เอฟ ซี ทุกคน ผมทำได้เพียงแค่นี้นะ ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดู่คนล่าท้าผีด้วยนะครับผมและตอนนี้ก็ดึกพอสมควรห้าทุ่มกว่าแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนก่อนนะสวัสดีครับ